แต่ก่อนหน้าที่เมอร์ซิน่าจะเสียชีวิตเพียงไม่กี่สัปดาห์ในเดือนตุลาคม 1997 มีอีกคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นและถูกเชื่อมโยงเข้ามาในภายหลัง นั่นคือคดีของมาร์กาเร็ตมาเฮอร์ มาร์กาเร็ตมีลักษณะชีวิตที่แตกต่างจากเมอร์ซิน่าเล็กน้อย เธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและสู้ชีวิต ร่างของเธอถูกพบในพงหญ้าข้างทางในย่านซอมเมอร์ตัน สภาพศพของมาร์กาเร็ตนี่แหละครับ ที่เริ่มเผยให้เห็นลายเซ็นของดูพาสอย่างชัดเจน อย่างที่ผมเล่าไปในตอนต้น ลายเซ็นของดูพาสคือการทำลายหน้าอกของเหยื่อ ในกรณีของมาร์กาเร็ตหน้าอกของเธอถูกเฉือนออกไปข้างหนึ่ง นี่ไม่ใช่การกระทำเพื่ออำพรางศพ และไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือการกระทำเชิงสัญลักษณ์ทางจิตวิทยา นักวิเคราะห์พฤติกรรมมองว่าการกระทำนี้สะท้อนความต้องการทำลายความเป็นแม่ และทำลายความเป็นหญิง ดูพาสมีความขัดแย้งในจิตใจเกี่ยวกับแม่และผู้หญิง การตัดอวัยวะส่วนนี้ออกไป คือการระบายความโกรธแค้นที่ฝังรากลึก และเป็นการเก็บ trophy หรือของที่ระลึกจากเหยื่อ เพื่อนำกลับไปจินตนาการต่อในภายหลัง ความน่ากลัวคือ ในช่วงเวลานั้นตำรวจยังไม่สามารถเชื่อมโยงคดีเหล่านี้เข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์ เพราะดูพาสฉลาดพอที่จะเลือกเหยื่อที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย และทิ้งหลักฐานไว้น้อยมาก ข้ามมาถึงเดือนเมษายนปี 1999 ครับ คดีที่ 3 ที่กลายเป็นกุญแจสำคัญในการมัดตัวดูพาส คือคดีของนิโคลแพตเตอร์สัน นิโคลทำงานบริการทางเพศ ซึ่งในทางอาชญาวิทยาจัดว่าเป็น High Risk Lifestyle หรือกลุ่มเสี่ยงสูง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเธอมีค่าน้อยกว่าคนอื่น การตายของนิโคลเป็นสิ่งที่น่าเศร้าสลดพอๆกับคดีอื่น ร่างของเธอถูกพบในบ้านพักของเธอเองในสภาพที่ถูกทำร้ายอย่างทารุณ และที่สำคัญ ลายเซ็นเดิมปรากฏขึ้นอีกครั้ง หน้าอกของเธอถูกตัดออกไป แต่สิ่งที่ดูพาสพลาดในครั้งนี้คือความสัมพันธ์ที่เขามีกับเหยื่อ ดูพาสเป็นลูกค้าประจำของนิโค นี่คือจุดที่ทำให้ตำรวจเริ่มได้กลิ่น เขาไม่ได้เป็นแค่คนแปลกหน้าอีกต่อไป แต่เป็นคนที่อยู่ในวงจรชีวิตของเหยื่อในที่เกิดเหตุ บ้านของนิโค ตำรวจพบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมาก นั่นคือ DNA แม้ว่าดูพาสจะพยายามทำความสะอาดที่เกิดเหตุ แต่ด้วยเทคโนโลยีการตรวจ DNA ที่เริ่มพัฒนาขึ้นในปลายยุค 90 ทำให้ตำรวจสามารถเก็บตัวอย่างจากคราบเลือดเล็กน้อยที่หลงเหลืออยู่ได้ นี่คือจุดเปลี่ยนครับ เพราะเมื่อผล DNA ออกมาตรงกับ Peter Dupas ซึ่งมีประวัติอาชญากรรมยาวเป็นหางว่าวอยู่ในฐานข้อมูล ตำรวจจิ๊กซอว์ทุกชิ้นจึงเริ่มปะติดปะต่อกัน